อีพ่อแม่ข่อย
เสียงปาด เสียงสาวแตงปาดพี่น้อง ปาด ปาด งามบ่ค่ะ งามบ่
ติ๋ว เฮ็ดจังไดนี่
งามบ่ค่ะ งามแฮง เดี๋ยวข่อยสิกึ่งเบิ่งเด้อ โอ้ย งาม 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 งามแฮง โอ้ย โอ้ย
อันนี้เห็ดอีหยังติ๋วเขาเอิ้น
เห็ดดำหวาน แซ่บๆ เลยเธอ
เห็ดดำหวาน
โอ้ย เอาออกบ่ได้
แม่นหมด โอ้ย
แม่นเบิด เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
แม่นหมด
เบิ่งดอกมันใหญ่
มานี่ คุณนายติ๋วพามาเบิ่งเห็ด
เห็ดถั่วก็งามค่ะ เห็ดถั่ว
บ่ได้นัดแนะกันนะคะ พอดี
พอดี หลายบ่ค่ะ งามงามค่ะ งาม
ได้นะคะ
อร่อยค่ะ อร่อย
ก็ไม่รู้เห็ดภาษาไทยแลนด์น่ะ
เมิร์ทูควีวลิง เมิร์ทูควีวลิง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง
โอ้ย แม่ข่อย
งามแฮงเนาะ
มันหลายกว่าเก่าตัวนี้ติ๋ว
งามคักงามแน่
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ
พุ้นน่ะ
เอามันเห็ดอีหยัง
เห็ดถั่ว
กินได้บ่
ได้
ป๊าด
ป๊าด พี่น้องจะเห็นเห็ดถั่วบ่นี่ มันขึ้นนำกันไหม
ป๊าด
อุ้ย หลายแฮงพี่น้อง เบิ่งแน่เต็มอยู่
ป๊าด แตง เอาข่อยปาดที่นี่ล่ะข่อย
แตงมันเหยียบ
โอ้ย อย่าเหยียบนะ
มันกระเหยียบแล้วค่ะ มันหลายแฮง
ไหนจะไปปลูกเพื่อไปกิน
กิน กิน กิน
เอากิน กิน เขาสิกิน
ป๊าด จ้า กินจ้า กิน
เอากินน้ำ
รับรองไม่ตายค่ะ รับรองอร่อยค่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ งาม งาม งามแฮงเดี๋ยวนี้หลายแฮงแหม จะเบิ่งพี่น้องกำลังกินเลย กินงามเลยแหละ แฮงหลายพี่น้อง หลายหลายแหม พุ้นน่ะ เต็มอยู่ เบิ่งหมู่ข่อย หมู่ข่อยบ่เคยเห็นเด้อพี่น้อง
แล้วว่าซั่นว่า
หมู่
ข้าวนี่สิกล้ากินนำเขาเจ้าอยู่ดอก
หมู่ข่อยบ่เคยเห็นกะสะออน ได้อยู่ดอก 100 กิโล ข่อยบ่มีถุงเด้บัดนี้
เอา ไม่เอาเห็ดมันสิบ่ขาดสิติ๋ว
บ่ บ่ขาด กึ่งเอาเลย
โอ้ย ไปใส่ก็มีแต่เห็ด มันสิเหยียบเอาแล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ย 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 สะออนนำข่อยบ่ค่ะ สะออนนำข่อยบ่ อืดพี่น้อง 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 นี่แหม นี่แหม โอ้ย ดอกกำลังกินค่ะ มันบ่ แต่ว่าซ้ำนี่กำลังกิน เออ มันสิใหญ่ไปอีกอยู่ ตัวซ้ำนี่กำลังแซ่บ เห็ดถั่วก็หลายเบิ่งแหน่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ มันเขาจะพาจะเบิ่งก่อนนี้เด้อ มีอยู่ มั้ง ป๊าดพี่น้อง สะออนบ่ สะออนบ่ค่ะ เบิ่งแน่ งามแฮง หลายแฮง แค่นี้เด้อค่ะ เก็บก่อนเด้อค่ะเด้อ